วันนี้เวลา 8:47 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปสภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์เขตบางเขน ในการพระราชทานวุฒิบัตรและเข็มวิทยาฐานะแก่ผู้สำเร็จการอบรมหลักสูตร การบริหารเชิงนิติศาสตร์ระดับสูง วทน.รุ่นที่ 1การอบรมดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อให้ผู้บริหารระดับสูงขององค์กรภาครัฐและเอกชน มีความรู้ความเข้าใจในกระบวนการยุติธรรมอย่างลึกซึ้ง เพิ่มพูนความรู้และประสบการณ์เกี่ยวกับกฎหมายและระเบียบต่างๆ ที่จำเป็นต่อการบริหารงานขององค์กรขนาดใหญ่ มีโอกาสแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในแง่มุมของการบริหารจัดการองค์กร ให้สอดคล้องกับกฎหมายเอกชนและกฎหมายมหาชน รวมทั้งกฎหมายระหว่างประเทศร่วมกันวางแนวทางการบริหารจัดการองค์กรที่สอดคล้องกับกฎหมายทุกด้าน รวมทั้งกฎกติกาสากลในทุกๆมิติ อีกทั้งเพื่อเป็นการยกระดับธรรมาภิบาลและคุณธรรมของผู้บริหารระดับสูง ให้สอดคล้องกับแนวคิดและวิธีปฏิบัติในด้านนิติศาสตร์ สำหรับการอบรมหลักสูตรการบริหารเชิงนิติศาสตร์ระดับสูง วทน.รุ่นที่ 1 นี้มีผู้เข้ารับการอบรมจำนวน 50 คน ระยะเวลาการอบรม 7 เดือน อบรมสัปดาห์ละ 1 วัน เป็นการอบรมภาควิทยากร ศึกษาดูงานส่วนกลาง ศึกษาดูงานส่วนภูมิภาค และการจัดทำรายงานกลุ่ม โดยมีผู้ผ่านการอบรมจำนวน 49 คน เวลา 9:49 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารไปรษณีย์กลางเขตบางรัก โอกาสนี้ทรงวางพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะพระอนุสาวรีย์จอมพลสมเด็จพระราชปิตุลา บรมพงศาภิมุข เจ้าฟ้าภานุรังสีสว่างวงศ์ กรมพระยาภานุพันธุวงศ์วรเดช จากนั้นทรงเปิดงาน เปิดโลกคู่ขนาน สแตมป์ไทยสู่ NFT Stamp จัดขึ้นในโอกาสครบรอบการดำเนินงานก้าวสู่ 140 ปีกิจการไปรษณีย์ไทย และเป็นการยกระดับสแตมป์จากรูปแบบ physical สู่การเพิ่มมูลค่าเป็นผลงานศิลปะบนโลกดิจิทัล ในรูปแบบ NFT Stamp ครั้งแรกของไทยและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เป็นการพัฒนาสินค้าและบริการให้มีความทันสมัยสอดคล้องกับวิถีชีวิตในยุคดิจิทัล ซึ่งนับเป็นการพลิกโฉมตราไปรษณียากร ซึ่งเป็นธุรกิจดั้งเดิมสู่ความเป็นดิจิทัลในรูปแบบ NFT Stamp ซึ่งจะถูกเผยแพร่ไปทั่วโลก เป็นการยกระดับสแตมป์ที่ใช้ชำระเป็นค่าบริการไปรษณีย์ได้ตามมูลค่าที่ปรากฏตามราคาหน้าดวง ให้เป็นผลงานศิลปะบนโลกดิจิทัล ซึ่งจะเพิ่มมูลค่าได้ต่อไปในอนาคต โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการ เปิดโลกคู่ขนาน สแตมป์ไทยสู่ NFT Stamp ประกอบด้วย 3 โซน โซนที่ 1 Majestic สยามราช จัดแสดงสแตมป์ที่ระลึกพระบรมราชจักรีวงศ์ที่นำเทคนิคพิเศษต่างๆ มาสร้างสรรค์ให้ทรงคุณค่ายิ่งขึ้น โซนที่ 2 Miracle มิติทัศน์จัดแสดงสแตมป์ที่ระลึกที่จัดพิมพ์ด้วยเทคนิคพิเศษในวาระต่างๆ และโซนที่ 3 Merge สินทรัพย์ดิจิทัล ที่ผสานความคลาสสิกของดวงสแตมป์เข้ากับโลกของสินทรัพย์ดิจิทัล สร้างศิลปะในรูปแบบ NFT Non-Fungible Token ทั้งของไทยและของต่างประเทศ เปิดให้เข้าชมถึงวันที่ 20 สิงหาคมนี้สำหรับสแตมป์คริปโตสแตมป์ครั้งแรกของไทยชุดนี้ ได้รับการสร้างสรรค์โดยศิลปิน NFT ชั้นนำของไทยถึง 18 คน จำนวน 50,000 ชิ้น ไม่ซ้ำแบบ โดยใช้คาแรคเตอร์ที่เป็นเอกลักษณ์ของศิลปินแต่ละคน มาประกอบกับสัญลักษณ์ที่สื่อถึงกิจการไปรษณีย์ของชาติ เช่น กล่องพัสดุ ตู้ไปรษณีย์ รถขนส่ง และสแตมป์เพื่อสร้างสรรค์ผลงานให้มีความแตกต่างกันทุกชิ้น ถือเป็นชิ้นเดียวในโลก ซึ่งสแตมป์ชุดนี้จะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นบนโลกดิจิทัลต่อไป เวลา 17:12 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปในการประชุมสามัญคณะกรรมการศิริราชมูลนิธิ ครั้งที่ 166 2/2565 ณ โรงพยาบาลศิริราชเขตบางกอกน้อย ในการนี้ทรงวางพวงมาลัย ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะ พระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก แล้วทรงพระดำเนินไปศาลาศิริราช 100 ปี ทรงวางพวงมาลัย ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะ ที่หน้าพระรูปสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี และทรงวางพวงมาลัย ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะที่หน้าพระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร จากนั้นทรงพระดำเนินไปตึกมหิดลบำเพ็ญ ทรงเป็นประธานการประชุมสามัญคณะกรรมการศิริราชมูลนิธิ ครั้งที่ 166 2/2565 มีระเบียบวาระอาทิ รายงานความคืบหน้าโครงการรักษาผู้ป่วยด้อยโอกาสด้วยเทคโนโลยีขั้นสูงและค่าใช้จ่ายสูง เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและร่วมเฉลิมฉลองในวาระครบ 100 ปี พระประสูติกาล สมเด็จเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ปี 2561 ถึงปี 2565 โครงการก่อสร้างศูนย์วิทยาการเวชศาสตร์ผู้สูงอายุระดับชาติ เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษก และเพื่อให้คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มีศูนย์กลางการผลิตบุคลากรทางการแพทย์ ที่มีความเชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ผู้สูงอายุ และส่งเสริมให้บุคลากรทั่วไป มีความรู้และทักษะในการดูแลผู้สูงอายุ ศิริราชมูลนิธิเป็นองค์กรสาธารณกุศล จัดตั้งขึ้นโดยสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ทรงเป็นประธานองค์แรก ต่อมาสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ทรงรับเป็นประธาน ปัจจุบัน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเป็นประธานกรรมการ เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการอบรมศึกษาและการค้นคว้าวิจัย ให้การรักษาพยาบาลผู้ป่วยโรงพยาบาลศิริราช ตลอดจนร่วมมือส่งเสริมและประสานงานกับสถาบันการกุศลอื่นๆ อันจะยังประโยชน์ต่อผู้ป่วยให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น